ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกเอ่อกราบได้ไงวะเออก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเองแหละแล้วก็สวัสดีคอมมอนฟ้า เอ่อแค่แนบด้วย ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะอ๋อเอง วันนี้จะมีติดเลือดแล้วก็ โหดมากเลยนะ เสียงการคิว โห บอกแล้วว่าผมจะมาปรับอะไรที่มันให้ไม่ให้มีเลือดแต่มันก็จะมีเลือดนะครับ เห็นไหมโคตรลางเลย มันไม่ช่วยอะไรเลย ถ้าผมไปเซิร์ฟที่มันดีๆนะเมมีแต่คนดีๆไม่ฆ่ากันนะผมชมเลย อุ้ยวันขมู อืม มาเจอของแรงๆหน่อยอึ๊บมาเจอของแรงๆกัน หน่อยค่ะ ติดสถานะละเออติดสถานะการมึน มึงมึนอะไรเนี่ย โอ้เรียบร้อยฮะ ผมไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะ น่าจะ ผมจะไปซื้อของปฐมพยาบาลต่างๆไม่พอ สนับสนุนจริงๆนี่ของแบบหนักๆเลยนะ ผม ปกติผมก็มีแล้วนะแต่อันนั้นเป็นกล่องใหญ่ผมก็เลยต้องการมาก ถ้ามือผมบังก็ขออภัยด้วยนะครับแต่มันไม่ค่อยบังเยอะนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ อืมมันอยู่สถานการณ์วิ่งดิ วิ่งเร็ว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  มันตามมาด้วย เรียบร้อยฮะโดนเล่นเลยนะฮะ คือผมจะไม่ใช้แบบนั้นละถึงเวลา ขวานไฟละขวาน ไม่รู้แต่ใครมันขวานไฟยัง อันนี้คือท่าทองที่ กูไม่เร็วแต่ยังไง มากันเพียบเลย ไอ้สัสผมได้แค่ล้านนะคะแล้วคลิปนี้ไม่คำหยาบด้วยลืมเตือน ใช่เพราะว่าผมเป็นคนหัวร้อนอยู่แล้ว หัวร้อน เก็บทรงเก็บลมไม่อยู่เก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับแล้วก็พี่ผมชอบเกรียนผมแหละมันมองผมเป็นฟองน้ำ อืม อืม เรียบร้อยครับผมว่าสายขวาอันสำหรับสายสายหนักอะมันจะเป็นสายที่ผมต้องอันนี้นะครับ คือ ต้องเรียกเรียกด้วยเลยว่าไปลัดคนอื่นนะครับกินคนที่เลือดน้อยที่สุดด้วย ใช่ผมจะไปหาแถวนี้ กูแดกแล้ววิ่งเลย มันรีบแล้ว วิ่งให้เร็วที่สุดเอออีกแยะยะ ผมว่าน่าจะอยากฆ่ามันอยากฆ่ามัน อืม ลัดแย่งลัด อ้วตายแล้วอันนี้มีอะไรให้ซื้อ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ของปฐมพยาบาลเลย น้ำ น้ำน้ำร่องขนอย่างนั้นเหรอ มีประโยชน์อยู่นะ สำหรับผมอะมีประโยชน์อยู่แต่ไม่มีประโยชน์มั้งนะ ถ้าใครที่เล่นเป็นช่วยบอกผมที่มันมีประโยชน์หรือไม่อะถ้ามันอย่างนี้ก็ ก็ดีนะแต่ผมว่าน่าจะมีประโยชน์แหละเอาไว้หนีอะยับ ตอนที่มันมึนพวกเราค่อยกิน มั้งนะ สำหรับตอนที่พวกเราผมจะเป็นคนรัดแล้วก็แอบแอบซ่อนๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว อืมในทุกคนโอเคเมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้ยินผมนะว่าว่าเวลาเวลามันสตาร์ทแบบมึนๆนะผมจะอันนี้ใช่คือ ผมหลอกคุณหนีด้วยครับรออะไร หนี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 ดื่มดื่มดื่มมัน ตัว ผีหลอกวิญญาณหลอน ไปหลอกวิญ <laughs> รัวแล้วรัวเลย ผีหลอกวิญญาณล่อน มึงตีกันตายเองอืม โอ้โหลัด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 ดื้อ โอ้ทุกคนมองไม่ชัดใช่ไหม แต่ถ้าผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อาจจะชัดเลยนะ มันแตกไปแล้วโทรศัพท์อ่ะไอ้ เฮ้ย อันนี้มันตายไปละ เออ กูมา อุ้ยอุ้ยกลับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมเล่นไม่เป็นนะก็ถูกของคุณแหละ เล่นไม่เป็น ใช่ผมเล่นไม่เป็น แล้วผมก็เล่นกากด้วย จะตีไอ้คุณผู้หญิงคนนั้น มา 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 เลเวลสิบหกแล้วนะครับตอนนี้ เหี้ยตีไม่โดน มันเล่นไม่เป็นว่ะไอ้คุณโอ้โหมันเล่นไม่เป็นเหรอเล่นไม่เป็นเฮ้ยเรียบร้อยฮะมันฆ่าผมกูแพ้คนเล่นไม่เป็นได้ไงเนี่ย เออทำบุญหน่อยนะครับทำบุญหน่อยทำบุญหน่อย ทำบุญหน่อย โอ๊ยไอสัตว์ไม่น่ามาทุบมึง มึง แหละแหละโอ้ยกูบุญกูหมุด แย่งแม่งเลยแย่งแล้วหนีนะครับเพนเลย เรียบร้อยครับเพนไม่ทัน ผมเป็นคนที่เล่นโง่ที่สุดในจักรวาลแล้ว ถือเบคอน ผู้เล่นใหม่ยังแพ้ ใครเป็นคนไทยแล้วเล่นเซิร์ฟเดียวกับขอ ขอข้าวหน่อยนะครับใครอ่ะ นี่ผมอัดมากี่วิแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบใจเพื่อนกูหมุนมันเองเลย ใจ นี่มันได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแบตอันนี้ผม อืมไปชาร์จก่อนนะครับผมขอ เอ เอฟ เค ก่อน แล้วก็ นะครับถ้าใครไม่ได้ยินเสียงขออภัยด้วย โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับการ เอ เอฟ เค ของผม โอ้เชีย อืม อืม กับดักเพื่อนมันคือกับดัก กูกลายเป็นเล็กเก่าเลย เล่นอะไรไม่เป็นผมไม่รู้วิธีการปีน ปีนหนีหนีไปเลย แตกหนึ่งโอ้ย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  โอ้ย บอกแล้วผมเป็นคนชอบวายๆนะครับ ตัวหนัก ระยะไกลน่าจะเป็นมือ โอ้ย อาร์ พี จี นี่มัน อยากได้มันนานแล้วแต่ คนติ๊งต้อง โอ้ยกำปั้นได้กำปั้น ได้กำปั้นมัน ต่อยเลย กำปั้นก็เป็นตัวที่มันก็เป็นของที่โหดอยู่นะ กลัวมัน ความเร็วมาก อุ้ย ผมต่อยรอบๆแล้วเน็ตก็ไม่กากด้วย ใช่ไม่น่าใช้กำปั้นเลยนะครับกำปั้นมันอ่อนแอ ผมพูดถูก แล้วตอนนี้ผมจะเปิดโหมดฉายเดียวครับผมตายเกินสามรอบปิดคลิปเลยนะ เลือดแซ่บๆคือเรียกได้เลยว่าเปิดโหมดหาวอนอะ เปิดโหมดการฆ่าถาวรสูตรหนึ่งหนึ่งแบบไม่สนลูกใคร แต่อาจจะแพ้โอ้ยอันนี้ตัวนี้แพ้แพ้ชัวร์ ใช่แพ้ชัวร์ แหละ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  ใช่กดทีไปกันอย่างนี้ โทรศัพท์กูแตก อืมอืมผมไม่น่าห้าวเลย อืมเรียบร้อยฮะโดนสาวผู้หญิงแค้นแค้นกูชิบหายลากหลังกูหักคอหักเลย กูตาย ฮักกี้วักกี้ซิลดีฮักกี้เออเออรอบนี้ผมตายจริงแล้วก็แตกเลย ไม่น่าเลยกู เรียบร้อยฮะตายจริง ก็ขอปิดฉากเลยนะคะแล้วก็ปิดฉากเอาไว้ถ่ายภาพสวยๆเลยนะครับ ก็ ก่อนที่ตามจะได้ก่อนค่ะ มึงมาอะไรกูนั่งอยู่เฮ้ยเย้ เดี๋ยวมานั่งโอเคนะครับก็ใครอยากชมภาพสวยๆทางนี้เลย เนี่ยนี่จะเป็นท่าแรกนะครับเนี่ยถ้าใครถ่ายไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับอาจอาจจะมีคลิปคลิปมาให้นะ โอเคเสร็จละ ไปอ่ะ